สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Nattha Beauty อีกแล้วนะคะ รีวิวในวันนี้ก็คือเครื่องสำหรับช่วยดูแลความงามของผู้หญิงค่ะ นั่นก็คือเครื่อง IPL สำหรับกำจัดขนด้วยตัวเองที่บ้านตัวนี้ค่ะ
เครื่อง Braun Silk Expert Pro 5 IPL Hair Remove System
รุ่น Braun IPL 5124 ณัฐฐามีความคิดว่าอยากที่จะกำจัดขนในหลาย ๆ ส่วนของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นขนอ่อน ๆ บนหน้า ขนจักแร้ขนแขน ขนขา แล้วก็ขนบริเวณบิกินี่ไลน์เวลาที่เราใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ย ไม่ให้สิ่งที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยมันแลบออกมาได้ค่ะ แล้ววัตถุประสงค์หลัก ๆ เลยเนี่ยอยากจะกำจัดขนหน้าที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ามันทำให้เวลาเราทาสกินแคร์ก็ตามเนี่ยไอ้ขนพวกนี้มันทำให้ ขัดขวางการซึมของสกินแคร์แทนที่ผิวจะเนียนแล้วก็ซึมได้ดีขึ้นเนี่ยมันก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งแล้วเวลาที่เราแต่งหน้าทารองพื้นเนี่ยไอ้ขนอ่อนๆตัวเนี้ยโคตรเป็นปัญหาเลยนะคะ ถ้าเราไม่มีขนเหล่านี้มันก็จะทำให้เราทารองพื้นได้เนียนขึ้น ทาแป้งได้เนียนขึ้นเกาะหน้ามากขึ้นนะคะ แล้วขนพวกนี้ถ้ามีมากๆก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการที่ทำให้รูขุมขนเนี่ยอุดตันได้นะคะ แล้วก็เกิดสิวตามมาอีกค่ะ ทีนี้นะคะก็เลยหาข้อมูลตามคลินิกต่างๆ ถ้าเราอยากจะทำเลเซอร์รักแร้เนี่ยเขาก็จะมีคอร์สทำเลเซอร์รักแร้แยกนะคะ ถ้าอยากจะเลเซอร์ขนแขนขาอย่างเงี้ยเขาก็จะมีคอร์สแยก หรือหลาย ๆ ที่อาจที่จะรวมไปเลย เช่น หน้าแขนขารักแร้ แล้วก็มาคิดราคาดูแล้วเนี่ย มันก็พอๆกับการที่เราซื้อเครื่อง IPL ตัวเนี้ยมาทำที่บ้านเลยค่ะ
หน้าตาของกล่องจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้จะบอกชื่อรุ่นไว้ว่าเป็นรุ่น PL 5124 ค่ะ และตรงนี้นะคะสำคัญเพราะว่าเขาบอกว่าผ่านมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากลหรือว่า Clinical Test นะคะ หมายความว่าเราปลอดภัยแน่นอนสามารถใช้ได้ที่บ้านด้วยตัวเองได้เลยค่ะ ด้านหลังจะมีบอกรายละเอียดว่ากำจัดขนที่หน้าได้ ขนหน้าแข้ง ขนรักแร้ ขนบริเวณบิกินี่ไลน์และขนหน้าอกได้ค่ะ และเขาจะมีหัวอยู่2สีนะคะ ก็คือหัวสีขาวและหัวสีทองค่ะ อันนี้คือหัวสีขาว และอันนี้ก็คือหัวสีทองค่ะ หัวสีขาวเนี่ยจะใช้สำหรับบริเวณที่เซนซิทีฟมากกว่า เช่นบริเวณหน้า รักแร้ แล้วก็บิกินี่ไลน์ค่ะ สำหรับหัวสีทองนะคะ จะใช้กับบริเวณที่มีขนเส้นใหญ่ขึ้นมาหน่อย เช่นบริเวณหน้าแข้งกับขนหน้าอกค่ะ ด้านข้างจะมีรายละเอียดบอกว่าสามารถใช้ความเข้มข้นได้ถึง 10 ระดับค่ะ ซึ่งความเข้มข้นของแสงตัวนี้จะคำนวณตาม skin tone บริเวณที่มีสีแตกต่างกันไปนะคะ ตามสีผิวของเรา ซึ่งตรงนี้เครื่องจะคำนวณให้เองโดยอัตโนมัติค่ะ และก็ใช้ด้วยความเร็วเท่าไหร่ และในแต่ละหัวจะมีความแรงด้วยกัน 3 ระดับค่ะ อย่างนี้ค่ะ เครื่องนี้จะมีไฟทั้งหมด 3 ดวง ถ้าขึ้นไฟ 3 ดวงเนี่ยจะเรียกว่าเป็นระดับ normal หรือเป็นระดับที่ปล่อยพลังงานที่แรงที่สุดสำหรับบริเวณที่มีเส้นขนที่แข็งนะคะ ถ้าเป็นไฟ 2 ดวงเนี่ยจะเรียกว่าระดับ gentle ค่ะ เป็นระดับปานกลาง และถ้าเกิดเหลือไฟแค่ดวงเดียวแบบนี้นะคะ จะเรียกว่าเป็นโหมด extra gentle ค่ะ สำหรับคนที่กลัวเจ็บ เราก็สามารถเซฟโดยการเลือกระดับที่อ่อนที่สุดก็ได้ค่ะ รายละเอียดต่อมาบอกว่าเครื่องนี้มีจำนวนช็อตถึง 400,000 ช็อตด้วยกัน ถ้าเราใช้เครื่องนี้เพียงคนเดียวนะคะ สามารถใช้ได้ยาวถึง 10-15 ปีเลยค่ะ ถ้าเราไม่คิดจะใช้ยาวขนาดนั้น เราสามารถแชร์ให้กับผู้หญิงคนอื่นในบ้านหรือแชร์ให้เพื่อนๆก็ได้ค่ะ และเราสามารถยิง IPL ได้ 2 แบบนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูที่หลังค่ะ และข้อสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆนะคะ ก็คือศูนย์บาวเนี่ยเขารับประกันเครื่องถึง 2 ปีเลยนับจากวันที่เราซื้อมา ถ้าเครื่องมีปัญหาเนี่ยเราสามารถส่งศูนย์แล้วเขาก็จะเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เราทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมเก็บใบรับประกันไว้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ พอเราแกะกล่องออกมาด้านในเนี่ยจะมีลักษณะเป็นกระเป๋าแบบนี้ texture ของกระเป๋าตัวนี้จะเป็นเหมือนหนังกลับอย่างดีเลยค่ะ ข้างในก็จะประกอบด้วย ส่วนที่เราใช้ยิงเลเซอร์ อะแดปเตอร์สำหรับชาร์จไฟ แล้วก็มีแถมมีดโกนให้ด้วยนะคะ แต่เราไม่ได้ใช้ค่ะ เราใช้มีดโกนของเราที่ใช้ประจำอยู่แล้วค่ะ และก็มีอีกหัวหนึ่งให้มาด้วยค่ะ เวลาที่เราใช้งานเสร็จนะคะ เราสามารถเอาอะแดปเตอร์เก็บไว้ในช่องนี้ แล้วสายไฟเนี่ยณัฐาก็ยัดไว้แบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าเราขี้เกียจเก็บนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องหยิบออกมาใช้อีก แล้วเราก็สามารถปิดฝาแล้วก็รูดซิปได้เลยค่ะ จะทำให้อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยรวมอยู่ในกระเป๋าใบนี้ไม่หายไปไหนนะคะ
ซื้อเครื่องมาทำเอง สิ่งที่สำคัญต่อมาก็คือความต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าถ้าเราซื้อคอร์สแล้วเราไม่สามารถเดินทางไปทำอย่างต่อเนื่องได้ การยิง IPL เนี่ยต้องทำอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างน้อยก็สัปดาห์ละ1ครั้ง ติดต่อกันเป็นระยะเวลานึง แล้วจะทำให้ขนที่ขึ้นใหม่เนี่ยเส้นเล็กลงบางลงเรื่อยๆ จนขนเนี่ยไม่ขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็คิดถึงสภาพตัวเองว่าบางครั้งเราก็ติดงาน บางครั้งเราก็มีธุระอื่นที่สำคัญกว่า หรือบางครั้งเราก็ไม่อยากเดินทางออกไปไหน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยใช่ไหมคะ พอนึกถึงสภาพตัวเองกับระเบียบวินัยที่เราจะเดินทางไปเนี่ย ก็กลัวว่าซื้อคอร์สแล้วเนี่ยจะไม่ได้ทำ มีเพื่อนหลายๆคนของณัฐาเองเลยนะคะ ที่ซื้อคอร์สแล้วเนี่ย คือไม่สามารถเดินทางไปทำอย่างต่อเนื่องได้ บางคนยังเหลือคอร์สอยู่เลย แล้วระหว่างที่เหลือคอร์สถามว่าขนขึ้นไหมอ่ะขนเราก็ขึ้นแล้วนะคะ แล้วเราก็พอเราว่างอีกทีนึง เราไปยิงเนี่ยก็เหมือนเราไปเริ่มต้นใหม่เลยค่ะ ดังนั้นการที่เราซื้อเครื่องมาที่บ้านเนี่ยมันชัวร์กว่าตรงที่ถ้าเราขี้เกียจหรือไม่มีเวลาจริงๆ แล้วแค่หยิบเครื่องขึ้นมาแล้วเราก็เปิดเครื่องเลยเนาะ แล้วเราก็สามารถยิงไอ้เครื่องนี้มันยิงได้รวดเร็วใช้เวลาน้อยดีนะคะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าเราสามารถแชร์กับเพื่อนได้ด้วยนะคะ ช็อตที่ซื้อมาเนี่ยก็ประมาณ 400,000 ช็อต ถ้าเรามีแม่หรือน้องสาวหรือว่าเพื่อนคนไหนก็ได้นะคะ ไปแชร์กันหารกันเนี่ยแบ่งจำนวนช็อตกัน ยิงทั่วร่างกายแล้วนะคะ มันก็ยังเหลือช็อตอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวนัทฐาจะสาธิตให้ทุกคนดูค่ะ เริ่มจากหัวเล็กที่สุดแล้วกันค่ะ หัวนี้นะคะจะหัวเล็กนะคะ แตกต่างกับเจ้าหัวที่มีความใหญ่ตัวนี้นัทฐาใช้อันเนี้ยมากำจัดขนอ่อนๆที่หน้า ซึ่งวิธีการใช้งานเขาบอกให้ต่ำกว่าบริเวณโหนกแก้มนะคะ ลงมานะคะ ซึ่งเป็นบริเวณที่อยากกำจัดขนตรงนี้มากที่สุด เพราะว่ามันช่างเป็นอุปสรรคในการทาสกินแคร์แล้วก็การเมคอัพมากๆ และที่สำคัญบางทีเนี่ยถ้าขนมันอุดตันเนี่ยมันทำให้สิวมันขึ้นด้วยค่ะ ถ้าเราไม่มีขนอ่อนๆพวกนี้แล้วอ่ะเราก็จะ happy มากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนการใช้งานนะคะนัทฐาจะ ปรับเป็นความแรงที่เบาที่สุดนะคะ ดูจากแสงไฟที่มันขึ้นเนี่ยเป็นขึ้นมา1ดวงพอนะคะ เพราะว่าบริเวณหน้าเนี่ยอ่อนโยนที่สุดแล้ว เราก็ทำการกะว่าต่ำกว่าโหนกแก้มเนี่ยเราสามารถกดปุ่มนี้นะคะ แล้วก็ยิงได้เลย มันก็จะแป๊บๆนิดนึง ถ้าถามว่าเจ็บไหม มันก็เหมือนเอาหนังยางมาดีดเปี้ยๆบนหน้านะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าความแรงของเจ้าเลเซอร์ตัวนี้มันจะแรงเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเวลาที่จิ้มมาที่หน้าเราแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ เขาก็จะมีการวัดระดับของแสงนะคะ สีขาวที่มันขึ้นอยู่เนี่ย ตรงนี้นะคะ ว่าผิวบริเวณเนี้ย ความแรงของแสงเนี่ยมันจะขึ้นมาในเลเวลไหน แสงก็จะขึ้นประมาณนี้ ถ้าผิวคล้ำกว่า ก็จะขึ้นประมาณนี้ แต่ถ้าเครื่องนี้ไม่แนบสนิทกับผิวนะคะ มันก็จะขึ้นว่ามันยิงไม่ได้นะคะ สมมติเวลาเราวางไม่สนิท อย่างนี้ค่ะ มันจะขึ้นเป็นสีแดงก็คือเรายังวางไม่สนิทดี ถ้าเราวางสนิทปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนสีว่าตอนนี้เราสามารถยิงได้นะคะ ก็จะยิงได้แบบนี้ค่ะ ความจริงก็เราควรจะยิงเลเซอร์ตอนที่ผิวหน้าเนี่ยคลีนสะอาดดีแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่จะทำคลิปให้ทุกคนดูว่าเวลาใช้งานมันประมาณนี้นะคะ
วิธีการใช้งานก่อนที่เราจะใช้เจ้าเครื่องนี้ทุกครั้งนะคะ ให้เราโกนขนก่อนทุกครั้งถึงแม้ว่าตอนนี้ขนของณัฐาเนี่ยจะไม่ค่อยขึ้นและเส้นมันเล็กแล้วก็บางเต็มทีแล้ว แต่ก็ให้เราโกนก่อนทุกครั้งนะคะ เพื่อเวลาที่เราจะยิง IPL เนี่ยจะสามารถยิงได้ลึกถึงต้นตอของรากขนนะคะ และอีกข้อหนึ่งก็คือว่าถ้าเรามีขนอยู่แล้วเรายิง IPL เนี่ยเราอาจจะได้กลิ่นไหม้ของเส้นขนด้วยค่ะ บริเวณที่เซนซิทีฟเนี่ยก็จะยิงได้หัวเล็ก พอเราจะยิงแขนขาเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากหัวเล็กเนี่ยเป็นหัวที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ส่วนวิธีการยิงจะมีอยู่ 2 แบบนะคะ เป็นการยิงแบบสแตมป์ทีละจุดไปเรื่อยๆแบบนี้ หรือว่ากดปุ่มยิงค้างไว้แล้วลากยาวทีเดียวเลยนะคะ การทำงานของเครื่องก็จะยิงที่แขนแบบอัตโนมัติทุกๆ 1 วินาทีแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้นัทธาก็ใช้เครื่องนี้มาประมาณ 3 สัปดาห์กำลังจะขึ้นสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่จะรีวิวให้ทุกคนฟังก็คือว่าเดิมเนี่ยนัทธาจะเป็นคนที่มีขนแขนเป็นลายๆตามแขนนี้อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะดูผิวพรรณเนี่ยไม่เกลี้ยงเกลาซะทีเดียวเพราะมันจะมีลายขนให้เห็นอยู่ แล้วไอ้ขนพวกเนี้ยเวลาที่เราทาครีมหรือน้ำมันทาผิวเนี่ยมันขึ้นเร็วนักแหละ เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ยาวเนาะมันทำให้เราดูแบบผิวไม่เกลี้ยงบางทีดูเหมือนแล้วผิวเราสกปรกนะคะ พอเราใช้เจ้าเครื่องตัวเนี้ยผลลัพธ์ก็คือขนเนี่ยมันแทบไม่ขึ้นแล้วนะคะ แรกๆที่ยิงเสร็จในสัปดาห์แรกเนี่ยขนมันก็ขึ้นเส้นบางลงเล็กลง แล้วก็เริ่มขึ้นช้าลงเรื่อยๆ ตอนนี้เข้าสัปดาห์ที่ 4 แล้วรู้สึกว่าแขนเนี่ยเริ่มผิวพรรณเกลี้ยงเกลาขึ้นเยอะเลยนะคะ ในส่วนของเรื่องขนหน้านะคะ รู้สึกได้เลยว่าเวลาแต่งหน้าทารองพื้นแล้วเนี่ยผิวมันเนียนแนบสนิทไปกับหน้ามากๆเลยค่ะ บางทีที่เรามีขนหน้ามากๆ หรือช่วงที่เราทาสกินแคร์มากๆเนี่ยบำรุงเยอะๆ บางคนอาจจะไม่รู้เนาะว่าขนหน้าเนี่ยมันก็ยาวพอๆกันเวลาที่เราบำรุงสกินแคร์ที่หน้าหนักๆเนี่ยพอเราไม่มีขนบริเวณที่เราไม่ต้องการแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้าง happy ตอนนี้นัทธาก็ใช้มากำลังเข้าสัปดาห์ที่ 4 แล้ว แล้วขนก็เริ่มจะหมดแล้ว คิดว่าถ้าเรายิงต่อเนื่องจนขนมันไม่ขึ้นแล้วเนี่ยเราสามารถส่งต่อหรือแชร์กับเพื่อนที่เรารู้จักได้นะคะ นั่นหมายความว่าเราอาจจะไม่ต้องจ่ายในราคาเต็มอยู่คนเดียวก็ได้ค่ะ พอเราแชร์กับเพื่อนแล้วมันก็คุ้มค่านะคะนัทธาคิดว่าเป็นวิธีที่ประหยัดแล้วก็ทำได้เองที่บ้าน แล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเองแค่เสียบปลั๊กแล้วก็ยิงได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเราจะต้องไปทำที่คลินิกเนี่ยไหนเราจะต้องแต่งตัวที่จะไปคลินิกจองคิวแล้วก็ไปนอนยิงแบบมันเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ มันอาจจะทำให้เสียเวลาในวันนั้นน่ะไปทั้งวันเลยเพื่อที่จะไปยิงเลเซอร์ กับการที่เราเสียบปลั๊กแล้วใช้เวลา 5 นาทีนัทธาคิดว่าเป็นสิ่งที่นัทธาอยากจะมารีวิวให้ทุกคนฟังค่ะสำหรับคนที่สนใจนัทธาไปเจอเครื่องนี้มาที่เซ็นทรัลชิดลมนะคะ และนัทธาก็เห็นว่าเขามีอยู่ที่เซ็นทรัลหลายๆสาขานะคะ อย่างเช่นเซ็นทรัลลาดพร้าวก็เหมือนเคยเห็นนะคะ ว่ามีคิดว่าคงจะมีอยู่ที่เซ็นทรัลหลายๆสาขา เดี๋ยวนัทธาจะหาข้อมูลและเขียนไว้ใน description ด้านล่างให้ทุกคนได้ไปดูรายละเอียดกันนะคะ ว่ามีที่ไหนบ้าง แล้วก็อยากฝากไว้ว่าทุกคนไม่ว่าจะซื้อเครื่องนี้มาแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือระเบียบวินัยของตัวเองนะคะ ถ้าซื้อมาแล้วเนี่ยเราไม่มีระเบียบวินัยในการยิงอย่างต่อเนื่องเนี่ยสุดท้ายขนเราก็ยังขึ้นอยู่ดี มันก็เหมือนกับเราซื้อสกินแคร์แพงๆดีๆนะคะ ถ้าเราไม่มีระเบียบวินัยในการทาหรือว่ามีเวลาดูแลมันเนี่ยผลลัพธ์ก็ไม่เกิดนะคะ ซื้อมาแล้วก็อย่าลืมใช้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
พอพูดถึงเรื่องวินัยในการใช้งานเนี่ย เครื่องนี้เขามีแอปพลิเคชันที่ให้เราโหลดขึ้นมา เพื่อช่วยในการเตือนความจำว่าเราเนี่ยถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องยิง IPL แล้วเมื่อไหร่นะคะ อย่างเช่นเราตั้งไว้เลยว่าวันที่ 11 เมษายนเนี่ยเราจะต้องยิงเลเซอร์ตอนเวลา 1 ทุ่มหรือว่าเป็นเวลาไหนก็ได้นะคะ ที่เราสะดวกนั่นเองค่ะ
สุดท้ายก็ถ้าใครชอบคลิปของนัทธาก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นัทธาด้วยนะคะนัทธาจะได้รู้ว่ายังมีคนรอดูคลิปรีวิวของนัทธาอยู่จะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปวิดีโอดีๆให้ทุกคนดูต่อไปค่ะ วันนี้นัทธาก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย